สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้คุณตัดเล็บแล้วหรือยัง <laughs> นะฮะวันนี้คุณตัดเล็บแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวก่อน นะครับอ้าวโอเคนะครับ วันนี้ก็ มาชมพระปีกย่อยกันแล้วกันนะฮะลงพระปีกย่อยไป เรื่อยๆเล่นๆหัวไปนะครับ ฟับ ชัดไหม โวโฟนพัดป่าดิจิตอล โวโฟนพัดป่าดิจิตอลชัดไหม นะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญหมดห่วงนะครับเหรียญไม่มีห่วงนะครับผม หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับเดี๋ยวหาแสงก่อนหาแสงก่อน อ่ะโอเค นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่น ทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ1 มกราคมปี 2537 นะครับหลวงพ่อคูณก็ออกโอ้หลายรุ่นเนาะนะครับหลายรุ่น ออกหลายรุ่นแล้วก็ปลอมทุกรุ่น <laughs> ออกหลายรุ่นแล้วก็ปลอมหลายรุ่นนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรราคาเช่าหานี่ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วรุ่นไหนบ้างที่เขา นิยมบ้าง ไม่นิยมบ้าง นะครับก็ แทบจะ ไม่ได้ ถ้าคนไม่ได้เรียกนะคนถ้าไม่ได้อยู่ในสายตรงหรือใน สมาคมของหลวงพ่อคูณกลุ่มของหลวงพ่อคูณจะไม่รู้เลยว่าเขาเช่าหาบูชานิยมกันรุ่นไหนนะครับที่แน่ๆรู้แน่ๆก็คือปี1กว่าๆนั่นแหละกับปี36แต่ว่ารุ่นปีกย่อยอื่นไม่รู้ว่ารุ่นไหนกันบ้างที่เขานิยมนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นแท้ๆเนี่ยไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ก็มีการเปลี่ยนมือได้ง่ายพอสมควรอยู่นะครับ <laughs> แต่บางรุ่นนี่ก็โอ้ยไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ ขยับเขยื้อนอะไรเลยนะครับทั้งที่ ปีพศก็อยู่ในเขาเรียกอะไรนะ อยู่ใน ช่วงที่เขานิยม นะครับผมอ่ะ นะครับอันนี้นะครับเป็นปี 2537 นะครับผมจัดสร้างโดยนะครับจัดสร้างโดย ธนาคารกรุงไทยนะครับจัดสร้างโดยธนาคารกรุงไทยแล้วก็ หลวงพ่อคูณก็เมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นรุ่น ทรัพย์เพิ่มพูนนะครับเป็นชื่อความหมายดีนะใครคือชอบในเรื่องโภคทรัพย์ นะครับก็หาความหมายดีๆนี่แหละมาแขวนนะครับก็คือ เพิ่มพูนทรัพย์ไงก็จะได้มี เรียกนะมีทรัพย์มีสินมีโชคมีลาภนั่นแหละ นะครับผมเหรียญก็ทำไม ว่าเป็น ธนาคารกรุงไทยสร้างตามข้อมูลก็บอกธนาคารกรุงไทยสร้างแล้วก็ ต่อโค้ดนะครับเหรียญนี้เขาจะต่อโค้ดอยู่2ที่2โค้ดเขาเรียกว่าโค้ด2โค้ดหนึ่งก็คือโค้ดณตัวณนะครับก็อาจจะตอกไว้บริเวณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่โค้ดณเห็นไหมจะตอกไว้บริเวณนี้ กับ โค้ดที่เป็นโอ้ย มันจับยากเนาะนี่โค้ดที่เป็นตัวนกวายุพัก แป๊บหนึ่ง นี่ เอาเนี่ย หลุดมือชอบหลุดมืออยู่เรื่อยเลยพลังงานบางอย่างแน่ๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมนี่ เขาเรียกมี2โค้ดนะเป็นโค้ดนะกับโค้ด นกวายุพักนะฮะโค้ดนกวายุพัก คือนกวายุพักหรือนกกาละเวกกันแหละก็เป็นตราประจำธนาคารกรุงไทยนะครับก็ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับตราต่างๆของ ธนาคารกรุงไทยเอานะครับผมว่าแต่ก่อนจำได้อยู่ว่า ส่วนมากธนาคารในประเทศไทยเขาจะมีเรียกอะไรนะ เป็นตาครุฑเป็นตาครุฑ นะครับแต่ก็มีหลายๆธนาคารที่ อะไรนะที่ใช้ตราอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองไปศึกษาดูเพราะผมจำไม่ได้ นะครับผมอ้าวนะครับลักษณะเหรียญนะครับไม่มีห่วงนะครับก็ เป็นรูปหลวงปู่ คูณหรือหลวงพ่อคูณเนี่ยนั่งเต็มองค์นะครับนั่งเต็มองค์นะอ้าวหน้าตา นี่ ชัดไหม มันย้อนแสงหรือยังไงนี่เห็นไหม ก็หน้าตาหลวงพ่อคูณนะครับการแกะ พิมพ์นะครับ แล้วก็โค้ดนะนะครับนี่คูณปริสุทโธแล้วก็โค้ด นกวายุพักนะครับแล้วด้านหลัง ก็จะเป็นยันใบพัดนะครับนี่ ทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ1 มกราคม 2537นะครับก็ เหรียญก็แท้ฟอร์มแท้ดูง่ายอยู่หรอกเนาะคงไม่ได้ว่าต้องมาชี้ตำหนุกตำหนิอะไรเพราะว่าราคาเนี่ย ก็ไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้แพงมากนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมาก ราคายังอยู่หลักร้อยอยู่เลยเนื้อทองแดงนะครับก็มีหลายเนื้อนะครับ เนื้อทองคำน่าจะมีด้วยเนาะเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อ เงินที่เขาทำจากเนื้อเงินเหรียญ5 บาทอะเนื้อเงินที่เป็นเงินคุด5 บาทหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอะเป็นเนื้อเงินเหรียญ5 บาทอะนะครับอันนั้นก็จะ มีราคาหน่อยนะครับแต่เหรียญทองแดงก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ300บวกลบไม่รู้ว่าบวกกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าลบกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยู่ในหลักร้อยแหละถ้าเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าใครที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับก็ หารุ่นแพงๆไม่ได้ที่จริงมันก็หลายรุ่นแหละไม่ใช่ว่าจะมีรุ่นแบบ ต้องแพงเสมอไปนะครับเนี่ยรุ่นปี36อย่างเงี้ย36แต่ว่า 36เขาไม่นิยมนี่ไอ้อะไรนะ สมทบมูลนิธิ สมทบมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเห็นไหมฮะสก.ด้วยนะครับนะปี36ลงยานะฮะ ก็ไม่ได้นิยมก็อยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันก็นิยมเป็นบางเนื้อนะครับผมก็ชอบแบบไหนนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับส่วนพุทธคุณก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะผมก็จับพลังพระไม่เป็น <laughs> แต่ว่าพระเครื่องของหลวงพ่อคูณก็ มีประสบการณ์นะครับก็มีประสบการณ์อยู่ เรื่อยๆนะครับมีประสบการณ์อยู่มากพอสมควรนะครับก็ลองไป เลือกชมเอานะครับอันนี้ผมก็เอาเหรียญนี้มาให้ชมเพราะว่า ก็คือความหมายในการความหมายในชื่อเหรียญนะครับเพิ่มพูนทรัพย์ที่จริงรุ่นของท่านก็ มีชื่อที่เป็นมงคลชื่อที่ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้คือเป็นของธนาคารกรุงไทยสร้างนะครับก็ต้องมีเรียกนะมีความวาระพิเศษสำคัญในการสร้างอยู่แล้วแหละนะครับผม นะครับเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงหมดห่วงนะครับมีแต่ทรัพย์เพิ่มพูน บูชาแล้วเนี่ยนะครับมีแต่ทรัพย์จะเพิ่มพูนนะครับทรัพย์ไม่ลดน้อยถอยลงไปนะทรัพย์มีแต่จะเพิ่มพูนนะครับวัดบ้านไร่เอ้าหลุดมือ 3-4 ครั้งแล้ว มีพลังงานบางอย่างแน่ๆเลยนะครับนี่เห็นไหมวัดบ้านไร่นะครับทรัพย์เพิ่มพูน ขอบ มา หน้า นี่ นะครับส่วนอันนี้ก็ปี36 36ก็ไม่ค่อยนิยมเหมือนกัน <laughs> แต่ก็นิยมแหละแต่ว่าราคาก็ไม่ได้กระเตื้องมากทั้ง2เหรียญนี่แหละก็เป็นปีกย่อยของหลวงพ่อคูณนะครับใครชอบแบบไหนก็ เช่าแบบนั้นชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับสำหรับเหรียญหลวง วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณนะครับผมก็ถ้าจะไปหารพวก17 19อะไรเนี่ยก็36อะไรนะ36ที่เป็นรุ่นอื่น นะครับรับเสด็จอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ หายากทุกวันนี้หาได้ก็ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับก็หาอันที่ถูกๆเอาถ้าใครอยากจะแขวนนะครับผม ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับถ้า ตามงบประมาณเรานี่แหละนะครับถ้าชอบนะครับอ้าวก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผม พระก็ เรียกอะไร ปีกย่อยถ้าไม่ชอบปีกย่อยก็ หาเอารุ่นดีๆเอา นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ชอบมีอะไรมาให้ดูแบบ แปลกๆไหมเนี่ย อ้าว ก็ไม่มีแล้วครับผมอ้าวโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ